ครัวคุณต๋อย ขอบคุณครับ ขอบพระคุณมากมากครับกลับมาสู่รายการของเราอีกครั้งนะท่านผู้ชมครับนี่คือรายการครัวคุณต๋อยและนี่เป็นช่วงสอนทำอาหาร
ครับ
อาหารที่จะสอนให้ทำกันในวันนี้มาจากร้านชื่อเท่มาก ชื่อว่า Agalin Garden Room
ครับ
เดี๋ยว Agalin แปลว่าอะไรเดี๋ยวเจ้าของก็จะมาบอกเองนะครับ เมนูที่จะมาสอนกันในวันนี้ชื่อว่าแกงเนื้อน่องลายใบยี่หร่าพริกขี้หนู
พริกขี้หนู
โอ้โหท่านผู้ชมฮะ ไอเนื้อน่องลายเนี่ยแล้วมาทำเป็นแกงเนื้อนั่นข้อหนึ่งแล้วนะฮะข้อสองก็คือว่า
ครับ
ใส่ใบยี่หร่าด้วย
ยี่หร่าซึ่งพวกเรานี่
รส
ตระกูลยี่หร่า
ร้อนแรง
รสร้อนแรงนะ
บอกได้เลยว่ารายการครัวคุณต๋อยเราเนี่ยเมื่อ10 ปีก่อนเนี่ยไม่ต้อง act ได้ไหมนะไม่ต้อง act ได้ไหมล่ะครับผมคือเราเป็นคนที่แบบว่าเหมือนปลุกกระแสใบยี่หร่าให้คนนำมาปรุงอาหาร
ใช่
นะครับ
แล้วมันอร่อยจริงๆนะฮะมันเป็นอะไรที่ใช่มันมีอะไรที่มันขึ้นมาอีกรสชั้นหนึ่งเลยนะยี่หร่าเนี่ยนะครับก็จริงๆแล้วก็กระเพรานะฮะแต่กระเพราบ้านว่าอร่อยแล้วนะฮะมาเจอยี่หร่าเข้าไปก็แรงกว่ากันเท่าไหร่
และมีพริกขี้หนูอีกนะ
โอ้โห
ไม่รู้เลยเรียกว่าแรงกว่ากันเยอะนะฮะ
บางคนก็เรียกว่ากะเพราช้างกะเพราควายก็แล้วแต่
ใช่ ใช่
อ๋อจำได้แล้วจำได้แล้ว
อันเดียวกันนั่นแหละนะครับวันนี้เขาจะมาสอนเราทำขอเชิญท่านผู้ชมพบกับคุณรพัฒน์ จิ
นุ
นุธาสกุลจากร้าน Agalin Garden Room ครับ
คุณออยครับ ออยสวัสดีครับเชิญครับ
ออยสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ออยยืนตรงนี้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ
ออยขาร้านชื่ออากรินชื่อมันแปลกมากแปลว่าอะไรคะ
Agalin แปลว่าสถานที่ไร้ซึ่งกาลเวลาค่ะ
โอ้โห
ใครเป็นคนคิดอะออย
เป็นเพื่อนเป็นอาจารย์ของคุณอาค่ะ
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะแกได้ชื่อนี้มา
ท่านก็ต้องเก่งภาษาไทยมากเพราะว่ากาลินหรือการเวลานั่นเองนะฮะกาลินนี่มาจากการเวลานะฮะ
ใช่ค่ะ ค่ะเพราะว่าที่
อะนี่ก็แปลว่าไม่มีนะฮะอากริน่
ใช ค่ะที่สวนเราจะเป็นสวน
ที่ซึ่งไม่มีเวลา
สไตล์อังกฤษค่ะจัดโดยคุณอาอำนาจคีตพนาเป็น landscape ชื่อดังของเมือง
โอ้โ
โอ
ไทยค่ะ
ห
้จริงเหรอ
จริงค่ะ
เฮ้ยเธอก็รวยมากอะดิ
ไม่ <chuckles>
เฮ้ยเธอต้องรวยมากเธอไปจ้างเขาได้อ่ะ
เป็นคุณอาค่ะ
อ๋อแท้ๆเหรอ
ใช
เอาเหร่อ
ค่ะเป็น
คุณอานี่ก็หลานนี่ก็หลาน
อาครับอาครับแถวเมืองทองมีสวนอยากให้อาจัดครับผม
โอ้โหเขาฝีมือจริงๆเลยนะ
ใช่ค่ะ ค่ะอยากเชิญชวนไปที่ร้านค่ะ
เก่งมาก
เขาตีดเลยนะเขาตีดเป็นตัวจริงตีดไหม
เพราะจะ ก็ใช่ค่ะ <chuckles> ค่อนข้างจะติด
ตีดจริงๆนะผู้ชม เขาตีดเนาะ ต้นนี้โอ้โหอะไรเขาแบบอย่างนี้ได้เลยเขารู้เรื่องเขารู้เรื่องต้นไม้เพราะฉะนั้นร้านอยู่ที่ไหนคะ
ร้านอยู่ที่สุขุมวิท109ค่ะหรือจะเข้าทางแบริ่งซอย16ก็ได้ค่ะเราถูกขนานนามจากลูกค้าว่าเป็น
อ๋อ
Oasis ของบางนาค่ะ
โอ้โหเนื้อที่เท่าไหร่ท่านที่ร้านท่านโทษ
ใช่ เนื้อที่ประมาณ2ไร่กว่าใช่
2 ไร่กว่าเพราะนั้นก็ได้เป็นโอเอซิสได้ล่ะเดี๋ยวท่านผู้ชมดูนะฮะผมมีภาพมาให้ดูนิดๆหน่อยๆแต่จะดูเต็มๆก็ไปดูที่ร้านแต่เมนูที่เธอจะสอนในวันนี้คือแกงเนื้อน่องลายใบยี่หร่าพริกขี้หนูจาก
ค่ะ
Agalin Garden Room ดูเลยครับเต็มตาฮะ ดูสิครับ ดูเขาจัดสิครับ ท่านผู้ชมเข้าไปในนั้นแล้วก็ ดูสิครับน้ำนั้นมีปลาไหม
มีค่ะเราเลี้ยงปลาคาร์ฟใช่
มีด้วยแล้วดูดินี่ดูดินี่ดูดิ
<chuckles>
ท่านผู้ชมครับ
จัดแต่งสวยงาม
โอเอซิสแท้ๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
นี่ครับดูสิครับร้านสวยมากเลยนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
นี่คือเครื่องทั้งหมดที่ใช้ทำเริ่มต้นจาก
ใช่ค่ะพริกชี้ฟ้าเขียวนะคะ
ครับ
แล้วก็เกลือค่ะ1ช้อนโต๊ะโดยประมาณนะคะแล้วก็ใช้ข่านะคะ
ครับ
ผิวใบมะกรูดค่ะผิวมะกรูดใช่ค่ะตะไคร้ค่ะ
ผิวมะกรูดครับครับ ครับ
เดี๋ยวเราจะนำหอมแดงนะคะ
ครับ
กระเทียมค่ะปอกให้เรียบร้อยนะคะ ขมิ้นค่ะ
ครับ
นี่แม่ครัวของเราก็จะ โขลกให้เข้ากันใช่ค่ะใช่ตามด้วยผงยี่หร่าค่ะ
ให้เข้ากันสักนิดนึงให้เข้ากันสักนิดนึงก่อนแล้วตามด้วย นี่ท่านผู้ชมเห็นไหมแกงเนื้อเธอมีผงยี่หร่าใส่ไปก่อนเลยนะฮะและยังมี
ใช่ค่ะแล้วก็ผงลูกผักช
ผงีลูกผักชีฮะ
ใช่ค่ะ
การันตีความเข้มข้นของรสชาตินะฮะโขลกต่อไปอีกครับ
ถูกต้องค่ะ ตามด้วยกะปินะคะ
พอได้ที่สักนิดนึงก็ใส่กะปิลงไปครับ
ใช่ค่ะ
นี่ครกสมัยใหม่ท่านผู้ชมเดี๋ยวนี้ครกเป็นอย่างนี้ฮะเขาทำรูปร่างได้หลายรูปร่าง
<chuckles> ใช่ค่ะ ตำให้มันหยาบๆนิดนึงค่ะแล้วก็ถึงขั้นแกงนะคะก็ใส่หัวกะทิ
โขลกจน นี่นะฮะแล้วคราวนี้ ครับ
ไปเลยนะคะประมาณ
ใส่หัวกะทิลงไป
ใช่ค่ะประมาณ2ทัพพี
เคี่ยวหัวกะทิให้แตกมัน
แล้วก็ ให้แตกมันใช่ค่ะแล้วก็ตามด้วยเครื่องแกงที่เราโขลกเมื่อกี้
แล้วก็ตามด้วยเครื่องแกง ใส่ลงไปครับผม
ค่ะใส่ลงไปเคี่ยวเลยนะคะแล้วก็ใส่ขมิ้นปั่นค่ะ
นี่เท่มากครับมีขมิ้นปั่นใส่ลงไปอีกท่านผู้ชมอันนี้เท่จริงนะฮะดูไปนะฮะดูไปเรื่อยๆเดี๋ยวท่านจะเห็นว่าร้านนี้เขาตั้งใจทำคือเมื่อกี้ใส่แล้วรู้สึกจะไม่พอนะฮะใส่ผงยี่หร่ากับผงลูกผักชีลงไปอีก
ขมิ้นปั่น ใช่ แล้วก็ตามด้วยผงยี่หร่าค่ะ ใช่ค่ะ ใส่ผงลูกผักชีเข้าไปอีก ใช่ค่ะ
มันเข้มข้นมากเลยนะฮะ
แล้วก็เคี่ยว เข้มข้นมากค่ะ
มันเข้มข้นมาก
ตามด้วยหางกะทิค่ะ
พอมันเข้ากันได้ที่มันเดือดได้ที่ถึงจะใส่หางกะทิลงไปครับ
ใช่ค่ะ
นี่ครับ ท่านจะเห็นแล้วนะว่ามันเริ่มแตกมันแล้วนะฮะ
จากนั้นเนี่ย ใช่ค่ะตามด้วยน้ำปลานะคะปรุงรสตามที่ชอบได้เลยค่ะน้ำตาลมะพร้าวค่ะ
ครับแต่งรสครับผมน้ำปลา น้ำตาลมะพร้าว
ค่ะ
นี่ครับ
แล้วเดี๋ยวก็ใส่เนื้อน่องลายลงไปได้เลย
คราวนี้ใส่เนื้อน่องลายลงไปแต่เนื้อน่องลายของเธอนี่เป็น
ค่ะ เนื้อน่องลายเราจะ ค่ะ
ก้อนๆเลยท่านผู้ชม
ใช่ค่ะ
ทำไมถ้าเกิดก้อนๆนี้มันต้องเคี่ยวนานมากเคี่ยวนานประมาณ
4ชั่วโมงขึ้นไปค่ะ
4 ชั่วโมงครับ
ใช่ค่ะที่ร้านจะ
กว่าจะได้กินหม้อนี้ท่านผู้ชม
ละเมียด
4 ชั่วโมงครับ
ในทุกขั้นตอนค่ะ
ครับเสร็จแล้วก็
แล้วจะ ตามด้วยหัวกะทิ
ลงไปอีกครับ
ลงไปอีกใช่
หัวกะทิลงไปอีกเมื่อมันเนื้อมันได้ที่แล้วท่านผู้ชมแล้วถึงใส่ผัก
ค่ะ ใส่มะเขือพวงต่อ
มะเขือพวงลงไป
ค่ะ ทีนี้ก็ตามด้วย
พริกขี้หนูสวน
พริกขี้หนูค่ะลูกโดดของเรานั่นเอง
ครับ
แล้วก็ใบมะกรูดค่ะ
ฉีกใบมะกรูดใส่ลงไป
ขั้นตอนสุดท้ายก็จะตามด้วยใบยี่หร่าค่ะ
และก็ใบยี่หร่าครับนี่ครับ
ใช่ค่ะ
ใส่ลงไปนี่ครับ
เคี่ยวให้เข้าที่แล้วก็ตักใส่จาน
โอ้โหท่านผู้ช
พร้อมเสิร์ฟได้เลย
มดูสิฮะมันแตกต่างเห็นไหมฮะ
ค่ะ
แล้วเวลาเข้ามาจานเสร็จเรียบร้อยราดหัวกะทิอีกทีหนึ่งด้วยนะครับ
ค่ะ ราดหัวกะทิลงไปอีก ใช่ค่ะแล้วก็ตกแต่งจานสวยงามใช่ค่ะ
แล้วก็แต่งด้วยพริกชี้ฟ้าแดง และนี่คือแกงเนื้อน่องลายใบยี่หร่าพริกขี้หนูครับ
แกงเนื้อ พี่หนู
เครื่องแกงนี่ท่านผู้ชมเห็นอยู่แล้วนะเป็นเครื่องแกงสดเลยนะฮะแล้วก็เขารวมกับเครื่องเทศซึ่งท่านเห็นแล้วว่าใส่ขนาดไหนนะฮะใส่กันไปอย่างดีเลยนะครับ
ใช่
และยังมี น้ำขมิ้นปั่นอีกนะฮะ ไอเนื้อที่เห็นทั้งหมดเมื่อกี้เป็นเนื้อน่องลายจริงๆนะแต่เป็นก้อนๆเพราะฉะนั้นมันต้องใช้เวลาในการเคี่ยวนานพอสมควร
เป็นก้อนๆเลยค่ะ ใช่
โอ้โ
เนี่ย
ค่ะ
หชอบชอบชอบ
ที่คุณอ้อเนี่ยเป็นก้อนอย่างนี้เลยนะฮะเคี่ยวถึง4 ชั่วโมงนะครับ
ค่ะ
ความร้อนแรงนี้มันได้จากเครื่องของมันอยู่แล้วนะครับแล้วยังมียี่หร่าสดอีกนะฮะ
ค่ะความพิเศษของร้านเรานะคะเราจะทานคู่กับข้าวกล้องมันปูค่ะอา
ตบท้ายลงไป นะอ๋อข้าวกล้องที่เห็นนี่
ค่ะ
อ๋อ
คือข้าวกล้องมันปู
ใช่ค่ะใช่ค่ะข้าวกล้อง
นี่ครับ
หมายถึงว่าข้าวกล้องผสมกับมันปูใช่ไหมครับหรือว่ามัน
มันปู เป็น
ไม่ใช่เขา
เป็นชื่อพันธุ์
เป็นชื่อ
สายพันธุ์
ชื่อ
อ๋
พันธุ์สายพันธุ์
ครับสายพันธุ์
เขา
ข้าวกล้อง
อกินได้ต่อ
ก็กลัวเขา
มันปูใช่
กินได้ต่อกินได้ต่อกินได้ต่อ
ค่ะ
ข้าวกล้องมันปูก็ได้หรือจะกินโดยจิ้ม
ครัวซอง
ครัวซองก็ได้นะฮะนี่จิ้มครัวซองทานนะฮะที่ร้านเขานะครับมีจิ้มครัว
อาใช่ค่ะ
โอ้ย
ซองทานก็ได้นะครับ
ขออนุญาตนะครับ
ค่ะแล้วก็มี
หรือทานกับ
ขนมจีน
ขนมจีนก็ได้ครับนี่ครับ
โห
ดูสิฮะวิธีการนะฮะ
เลือกถามคุณออยอย่างนะครับ
ค่ะ
เอาได้เลยครับ
อันนี้เขาใส่ยี่หร่าสองรอบสามรอบแล้วเชฟเขาลืมเหรอครับหรือไง
ไม่ลืมค่ะ
ยี่หร่าเขาใส่รอบเดียวฮะแต่ว่าอ๋อไอใบไอ้นั่นนะฮะ
ไม่อ่ะ
ผง
ผงยี่หร่าใส่สองรอบ
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ผงฮะแล้วก็ผง
ใบยี่หร่าอีกหนึ่งรอบ
แล้วก็ใส่นั่นอีกด้วยครับ
ของเราเน้นเครื่องแกงเครื่อง
ลูกไอ้ผงผักชี
ลูกผักชีอีกลูก
เทศค่ะ
สอง
ผักชี
ใช่
รอบ
ฮะ
ค่ะให้เข้มข้นไปเลย
โอ้
หนูว่า
ค่ะ
โห
เชฟอะอัลไซเมอร์อะ
อ๋อเหรอฮะ
โอ้โหกินกับครัวซองเขาอีก feeling นึงเลยนะคือไม่เหมือนกับที่เราทานกับข้าวเลยขอ
อร่อยไหมคะ
เอาคุณลองไหมฮะ
อนุญาตเลย
ครับ
คือมันเปลี่ยนเลยอ่ะกินกับข้าวไปอีกเรื่องนึงเพราะว่าอันเนี้ยดู
อา
แล้วแต่ชอบเขาเรียกว่าแล้วแต่ชอบ
เหมือนจะเผ็ดแต่ก็ไม่ได้เผ็ดนะครับ
ค่ะ
ผมขอหน่อยได้ไหมฮะ
ได้แล้วอ่ะ
ผมอยากลองบ้าง
คืออันนึงผมมีความรู้สึกว่าโอ้โหขอบคุณมากที่ยอมเคี่ยวเนื้อน่องลายครับพอเวลามันออกมาเป็นก้อนเงี้ยคุณผู้ชมเราไม่ค่อยได้เห็นส่วนใหญ่จะหั่นบางเพื่อให้มันสุกง่ายถูกไหมครับแต่พอมันเป็นก้อนแล้วยอมแลกกับชั่วโมงที่เคี่ยวให้นานแล้วมันนุ่มอ่ะ
ค่ะ ต้องเคี่ยวให้นาน
เวลาเสิร์ฟอ่ะมันเย้ายวนน่ากินมากชิ้นขนาดนี้แล้วก็เราค่อยๆละเมียดในการดึงเขาออกมาเองแล้วเราจะเห็นเส้นเนื้ออย่างเงี้ยครับ ด้วยตัวเองทั้งหมดมันจะชื่น
เด็ด
ค่ะ
ใจมาก
ครับ
ถึงเป็นเมนู signature ของเราเลยค่ะลูกค้ามาก็ต้องทานเมนูนี้เพราะ
โอ้โ
ครับ
มีทั้งแกงหมูแล้วก็แกงเนื้อค่ะ
ห อ๋อ
อ๋อได้ทั้งหมูและทั้งเนื้อนะครับแล้ว
ใช
สำหรั่
ยังมีครับ
ค่ะ
บคนที่ชอบกินเนื้อ
อืม
อา
แนะนำนะครับว่าต้องสั่งเมนูนี้หนูไม่แปลกใจเลยว่าทำไมใส่เนื้อน่องลายลงไปแล้วต้องตุ๋นถึง4
อืม
ชั่วโมง
ใช่
นะครับแล้วก็อย่างที่บอกครับว่าเครื่องทุกอย่างนะครับเครื่ององค์ตรงทุกอย่างที่ใส่ลงไปเนี่ย
โหเจ๋ง
อร่อยไหมคะ
มันถึงรสถึงชาติหนูให้เมนูนี้ไม่ได้บอกว่า จะเรียกว่าอะไรเจ้มจน
เข้มข้นเหรอเข้มข้น
ไม่อ่ะ
อ๋อ
เจ้มจน
อ๋อจิ้มจ้นเลยฮะ
มันผสมกันระหว่างจัดจ้านกับเข้มข้นก็กลายเป็นเจ้
อ๋อ
เจ้มจนอ๋อโอเคโอเค
มจน คุณผู้ชมครับร้านนะฮะ
อากาลิน
อาการินการ์เด้น
อักกริน
การ์เด้
นะครับ
รูม
นรูม
การ์เด้นรูมกับเมนูแกงเนื้อ
ค่ะ
น่องลาย
น่องลายใบยี่หร่า
ใบยี่หร่าพริกขี้หนู
พริกขี้หนู
พี่หนู
ค่ะ
เมนูนี้รับไปเลยครับ 10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม10 คะแนนเต็ม
มันเป็นความแตกต่างนะความจริงอาการินถ้าท่านไปก็คุ้มแค่สถานที่นะสถานที่นี่คุ้มละ
อร่อยมาก
ค่ะ
ไปมีความสุขนะนั่งกันได้สบายๆนะไม่อะไรมากก็อย่างน้อยสั่งครัวซองมาแล้วมานั่งกาแฟสักแก้วก็ยังมีความสุขนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
มีความสุขมากๆเลยขอบคุณมากนะครับนั่นครับทีมงานนะครับทั้งสามท่านสวัสดีกับกล้องได้เลยครับสวัสดีครับผม
สวัสดีนะครับ
อาครับ
ครับผม
อารู้ไหมว่าไอ้คนโบกมือขวามือตัวนะฮะ
ครับ
ไหนโบกมือทีครับโบกมือที
ทำไมฮะ
มีหน้าที่หนักมากนะร้านเนี้ย
ทำไมอ่ะ
โรยนี่
ใส่กะทิ
โรยกะทิอย่างเดียว
พูดเล่นพูดจริง
พูดเล่น
พูดจริงถามมันดิถามเขาสิครับโอ้โทษทีฮะโทษที
พูดเล่น
ถามเขาสิฮะ
อ๋อหน้าที่คือโรยกะทิอย่างเดียวเหรอ
จัดจานนะ
พูดเล่นนะครับ
อ๋อพูดเล่นนะนึกว่าพูดจริงนะอย่าพลาดนะครับถ้าท่านมีเวลาไปกันที่นี่ได้เลยนะครับวันนี้ขอบคุณคุณลภัสขอบคุณร้าน
พูดจริงจะซ่อมแทงให้เดี๋ยวก่อน
Agalin Garden Room ขอบคุณท่านผู้ชมที่ตามชมรายการมาโดยตลอดอยากไปร้านสวยๆบรรยากาศดีๆแล้วก็แต่งสวนโดยมืออาชีพนะฮะไปที่นี่ได้เลยนะครับเป็นคุณ
ครับ ครับ
คุณอาค่ะ
อา
อานะครับ
คุณอาอำนาจคีตพันนาค่ะ
ครับบอกคุณอาอำนาจว่าหลานไตรภพอยู่นี่นะฮะโอเคนะฮะลาไปก่อนครับจนกว่าจะเจอกันครับสวัสดีครับ